ถามว่าเหนื่อยไหม เหนื่อยมาก เพลงร้องสามคนมาร้องคนเดียวไม่เหนื่อยได้ไง หายใจเกือบไม่ทัน สนุกอ่ะ ฮะ กินน้ำหน่อย อ๋อ ลืมกินน้ำเลยสนุกเกิน ขอแวะกินน้ำนิดนึงแล้วกันครับ เมื่อกี้ยังไม่ตอบเลย เกิดมาไม่รวยทักทายคนสวยหัวใจยังว่าง จากนนทบุรีวรศรีก็เรียนให้ทราบ ใจมีหนึ่งดวงไม่แยกเป็นสองจะลองไหมครับ เข้าไปให้รัก มีแฟนไหมจ๊ะ ไม่ได้จะอวยแต่สวยชะมัดไม่ยาก <laughs> ยังไม่ตอบเลย ไม่มีหรอ ไม่มีแฟนหรอ ก็หาสิครับ ทำไมอะแฟนมันหายากขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> ล้อเล่น <laughs> อย่าโกรธนะผมแซวเล่นนะทุกคน <laughs> โอเคครับ หา ช่วยหาหน่อย เป็นแฟนเฮียนิวสักวันหนึ่งไหมล่ะครับ <laughs> ตลก ถ่ายรูปดีกว่า ขอถ่ายรูปกับทุกคนดีกว่า ขอถ่ายรูปหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะเห็นชั้นสองด้วยนะ อ่อมหรือเปล่าเนี่ย ไม่อ่อม อ่อมหรือยังครับ ไม่อ่อม ถ่ายรูปดีกว่า โอเค ท่าไหนหรอ เรามีของเล่นวันนี้ เย้ หนึ่งสองสามเย้ วิดีโอนะครับ หนึ่งสองสามแล้วเฮนะ หนึ่งสองสามเฮ เห็นหมดเลยนะ อ๋อภาพนิ่งอีกหนึ่งนะครับ หนึ่งสองสาม ไม่มีเสียง เสียงไม่เข้ามันเป็นภาพนิ่ง เขาไม่ได้ถ่ายแล้วเนี่ย ชอบอ่ะผมชอบเสียงมันจังเลยอ่ะมันแบบแก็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 บ นี่เราจะคือจะไปซื้อมา แต่หมด ผมมาอยากได้แบบกุ้งอ่ะที่เป็นเซบาสเตียนอ่ะที่เป็นกุ้งสีน้ำเงินอ่ะเราไม่มีอ่ะมันหมดเลยอ่ะ ไปดูมาแล้วมันมีแต่ตัวอื่นมีแต่ปูมีแต่อันเนี้ยไม่ใช่กุ้งอ่ะ ต้อง pre-order เลยเหรอครับโห ทุกคนไปซื้อกันหมดแล้วอ่ะแล้วนิวก็ไม่มีเล่นเลย ปกติก็ไม่ค่อยมีเวลาไปเดินซื้อด้วยพอไปเดินซื้อก็หมด เศร้ามาก สรุป <laughs> เจอกันครั้งหน้ามาเลยทุกคนพันอัน เก็บเก็บ ครับก็ เดี๋ยวจะถึงเวลาที่จะต้องไปแล้วแต่ว่ายังเหลือเพลงอีกหนึ่งเพลงครับแต่ว่าก่อนร้องเพลงก็อยากจะ ขอบคุณทาง One Bangkok และทาง Cat Radio มากๆเลยครับที่วันนี้ให้มาร้องเพลง ในห้าง อันสวยงามแห่งนี้นะคร One Bangkok อยากเชิญชวนทุกคนมาเดินช้อปปิ้งกันเยอะๆเลยครับมาเดินซื้ออะไรก็ได้มาหาของอร่อยๆทานก็ได้ครับเดี๋ยวว่างๆผมก็จะมาเดินเล่นเหมือนกัน ใช่ก็หวังว่าครั้งหน้าจะได้มาทำกิจกรรมอะไรที่นี่อีกบ่อยๆเลยนะครับ แล้วก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจแล้วก็ support เอ่อ TikTok ที่กำลังโหวตกันอยู่ตอนนี้ด้วยนะ ขอบคุณมากเลยครับที่แบบช่วยกันโหวตเยอะมากๆ แต่เอาตามที่ทุกคนสะดวกนะ ถ้าไม่สะดวกไม่เป็นไรครับ ใช่ สู้ๆนะ ขอบคุณครับ เงียบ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 เอาไปเก็บดีกว่า คืนครับ ไม่เอาหรอ เราไม่ได้เราไม่ชอบขโมยของ เป็นมิตรมิจฉา ปกติเป็นมัจฉาสิครับ <laughs> งงงง ครับก็เรามาร้องเพลงสุดท้ายกันพร้อมหมดเวลาแล้ว ฉันคงต้องไปแล้วแหละ ต้องไปแล้วนะครับทุกคน วันนี้เดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะครับเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพขอบคุณที่ทุกคนมาดู NuNew ร้องเพลงในวันนี้นะครับ ใครว่างๆก็เดินช้อปปิ้งต่อได้นะครับ NuNew ขอยิ้มแฉ่งหน่อย ขอบคุณครับขอบคุณข้างบนด้วยนะ ไว้มีโอกาสมาหาจากไหนอ่ะ พลังยังไม่หมดอีกเหรอ <laughs> ไว้มีโอกาสมาหากันใหม่นะครับ
เสียงปรบมือให้กับนุนิวชาว
ขอบคุณครับ
โอ้สวัสดีครับน้องนุนิวครับ
สวัสดีครับ
นี่คือไข่มุกแห่งเอเชีย สุดยอดมากๆยิ่งดูใกล้ๆหล่อมากๆเลย
เขิน
คือต้องบอกว่า One Bangkok เนี่ยเขาเป็นเมืองกลางใจ แต่นุนิวเนี่ยเขาเป็นแสงสว่างกลางใจของทุกคนเลย
โอ
ได้ไหม
้
วันนี้อยากจะบอกอะไรกับแฟนๆเขาบอกว่าบางคนมารอนุนิวตั้งแต่หกโมงเช้าเลยเขามาหกโมงเช้าอ่ะเขามาทำไมอ่ะนุนิว
ได้ครับ ห้างเปิดแล้วเหรอครับผม
ยังไม่เปิด
เอาเหรอ
รถไฟฟ้าก็ยังไม่เปิดรถไฟฟ้าใต้ดินยังไม่เปิดเลย ให้กำลังใจเขาหน่อย เพราะว่าหลายๆคนเดินทางมาไกล แล้วก็มารอจนกว่า One Bangkok จะเปิดประตู และเขา ก็รอมาเจอนุนิวในวันนี้ครับ
ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยครับ ดีใจมากที่ทุกคนมาหาวันนี้นะครับก็มาช่วยกันร้องเพลง เดี๋ยว
อืม
หลังจากนี้ก็จะได้ร้องกันอีกเยอะแยะเลย แล้วก็ฝากทุกคนช้อปปิ้งใน One Bangkok กันด้วยนะครับมาเดินช็อปกันเยอะๆเลย
ว้าวนะฮะแน่นอนครับนี่คือความสุข Rhythm at Bangkok นะครับที่อยากจะเชิญชวนทุกคนนั้นมาหัวใจเป็นจังหวะเดียวกันนะครับนุนิวครับอยากจะให้นุนิวลองเชิญชวนกันหน่อยครับเพราะว่า
ครับ
One Bangkok เราจะจัดกิจกรรม Rhythm of Bangkok ครับสามสัปดาห์ด้วยกันนะครับเชิญทุกคนมาร่วมสนุกมา enjoy กับแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของประเทศไทย One Bangkok ครับ
โห บอกเลยครับว่า One Bangkok นี่ถือเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ที่ยิ่งใหญ่อลังการมากๆ อยากให้ทุกคนได้ดูโชว์สดๆเมื่อวานมากๆเลยครับ คือสถานที่ใหญ่แล้วก็โชว์ยิ่งใหญ่อลังการจริง แล้วก็กับกิจกรรมนะครับ ก็อยากให้ทุกคนมาร่วมกันเยอะๆ ใช่แล้วที่นี่ไม่ได้มีแค่เอ่อให้เดินช้อปปิ้งนะ ที่พักที่นอนโรงแรมเขาก็มีนะครับ
มีครบทุกอย่าง
ใช่มีครบทุกอย่างเลยครับ หาได้ที่ One Bangkok ฝากทุกคนมาเดินกันเยอะๆด้วยครับ
นุนิวครับก่อนจะจากกันไปหลายๆคนบอกว่ามาเดิน One Bangkok วันนี้โชคดีเหลือเกินมาเจอน้องนุนิวนะครับและหลายๆคนอาจจะโดนตกไปได้เราก็อยากจะติดตามนุนิวทุกช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในโซเชียลต่างๆจะติดตามนุนิวได้ที่ไหนบ้างครับ
อุ๊ย ปกติไม่ค่อยได้ฝากโซเชียลเท่าไหร่เลย
เออ
ลองดูครับ
ลองดูครับ
สำหรับใครที่ยังไม่รู้จักนุนิวนะครับ ก็ฝากนุนิวด้วยนะครับ กด follow ไอ จี ได้เลยนะครับ N E W underscore C W R นะครับ มีทั้งมีแอดใน X ด้วยนะครับ at C W R N E W นะครับ แอป TikTok ก็มีนะครับ แอดอะไรไม่รู้ลืมแล้วครับ แล้วก็มีเพลงเยอะแยะมากมายเลยครับ เข้าไปรับฟังได้เลยที่ช่อง ดี เอ็ม ดี Music นะครับ ใน YouTube นะครับ แล้วก็ฝากซีรีส์ข้ามฟ้าเคียงเธอด้วย
เย้ มีคำถามจากทางบ้านมา
ครับ
เขาบอกว่านุนิวทั้งหล่อทั้งใสกินวิตามินซีวันละกี่เม็ดครับ
ไม่ได้มาเป็นเม็ดอะสิครับ
อ๋อโอเครู้เรื่องโอเคนี่คือความน่ารักและความสดใสอยากจะบอกอะไรอีกไหมฮะโอ้แต่ใสจริงๆอยู่ใกล้ๆต้องบอกว่าหล่อมากเลย
ครับครับ
ใสจริงๆครับนุนิวครับไอ้อยากจะบอกอะไรทิ้งท้ายหน่อย
อยากบอกว่า บอกว่ารักอยู่แล้ว
และทุกคนรักนุนิวไหมอ่าทุกคนก็รักนุนิวเช่นเดียวกันนะครับนี่คือความน่ารักครับของน้องนุนิวชวรินทร์ศรีดังอีกหนึ่งครั้งขอบคุณมากๆเล
ขอบคุณครับ
ย แล้วมาพบกันใหม่นะครับกับงานดีๆแบบนี้ครับด้านบนด้วยชั้นใต้ดินด้วยนะตอนนี้ตึกนี้มีเก้าชั้นนะครับทักทายทุกๆคนเลยนะฮะ
เขาจะเห็นเหรอครับ ครับ
เดี๋ยวเดินชมไงฝากเดินชม One Bangkok ด้วยนะครับขอบคุณนุนิวอีกหนึ่งครั้งนะครับ
ได้เลยครับ ขอบคุณคร
ขัอบคุณมากเลยครับ
บ ขอบคุณพี่ๆวงดนตรีด้วยนะคร
ขัอบคุณวงดนตรีด้วย
บ สุดยอดเลยครับ
และต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนด้วยในวันนี้ที่มารวมตัวใน Rhythm of Bangkok กับ One Bangkok ครับขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับ นี่คือเมืองแห่งความครบครันเพื่อการใช้ชีวิตที่สมบูรณ์แบบแห่งแรกและใหญ่ที่สุดในประเทศไทยกับ One Bangkok เมืองกลางใจของคนไทยอัพลาสครับวันนี้ผมตีรัชชาและทีมงาน Cat Radio ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ